อ่า ไม่มีเมนูอะไรครับผมนี่ฮะคูปองหนึ่งร้อยบาทที่เข้ามาก็สามารถแลกน้ำหนึ่งแก้วได้นะ แต่ถ้าจะเอา
ห้าสิบนะคะเนี่ย
แต่ถ้าจะเอาเมนูอื่นก็คือเราต้องเพิ่มตังค์นะผมอ่ะ
แปดสิบนู่นแหละ
อันเท่าไหร่นะ
แปดสิบ
แก้วเท่าไหร่นะ
เพอเก้าสิบแล้วมั้งเนี่ย
อืม แก้วเท่าไหร่
อร่อยครับ
อันนี้
น่าจะสี่สิบห้าสิบเนี่ย
โอ้ นี่ฮะ
สี่คน
อืม โอเคมา
เครื่องดื่มที่แลกได้ฟรีมีชาพีชชาไทยอิตาเลียนโซดานะคะ
ครับผม
นั่งได้ด้านในเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้ ใช่เยอะตบจะรู้ว่า
เดี๋ยววิถึงไม่ได้
เดี๋ยว อันนี้อันนี้เขามาหรอเนี่ย ถอรอเขามาถอรอ หืม เยอะมันจี โอ้โห อยู่กันที่แก่นะอันนี้แก่หรือว่าแพ้วะเนี่ย
แก่แก่
ฮะ แก่เหรอ เอ้าเขาไม่ซื้ออาหารอะไรให้เราเจ้าเจ้า ดิ
อาหารเยอะไหม
เว้ยเขามา อ่า โมโมเนี่ย เนี่ย นี่ดาว แอแอนไหนใช่เนี่ยแอ นี่มาดูแกะกันนะฮะมาดูแกะกัน ดาวดาวดาวดูแอแอไหนใช่เนี่ยแอ แอ นี่ มา มามาดูแกะหน่อยนี่ แอโห โหนิ่งมากเลยนะ บอกเลยว่าเขานิ่งมากเลยนะเนี่ย แอ อืมเยอะมากเลยนะผมนี่ อู้ข้างบนนี่เยอะมากเลยนะ อ่า ไม่มีเมนูอะไรครับผมนี่ฮะคูปองหนึ่งร้อยบาทที่เข้ามาก็สามารถแลกน้ำหนึ่งแก้วได้นะ แต่ถ้าจะเอา
ห้าสิบนะคะเนี่ย
แต่ถ้าจะเอาเมนูอื่นก็คือเราต้องเพิ่มตังค์นะผมอ่ะ
อยากจะมางอเว้ย แปดสิบนู่นแหละ
อันเท่าไหร่นะแก้วแก้วเท่าไหร่นะ
แปดสิบ เพอเพอเก้าสิบแล้วมั้งเนี่ย
อืม
อันนี้อร่อยครับ
แก้วเท่าไหร่ อันนี้
ก็น่าจะสี่สิบห้าสิบเนี่ยครับ
โอ้ นี่ฮะ
นี่จะได้ที่
นี่ไอ้ดาวกินดาวดาวดาวกินน้ำหน่อย
เออตัวนั้น还是还是
อ่ะ อืม
不亚洲路的，
อืม อร่อยไหมดาว
你的百姓。
นี่ไง บุ้ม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 หน่อยสิดาว อ้าวบุ้ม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  บุ้ม เออ บุ้มบุ้มบุ้ม ฮะ อืมอืม อืม อ่า อืม อืมปั๊มดีดี ดีดีดี ดี ดี อ้าว อ่ะแม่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  อ๋อ น่า อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอนไหนสิเนี่ยแอนไหนสิ แอนไหนสิแอนไหนสิ อ่า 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 อ่ะดีดีดีแอนน่ะแอนน่ะเออบายหน่อยสิบายหน่อยสิ บาย